وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังรับชมนะครับรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับการเรียนการสอน การบอกการเตือนพี่น้องอันนี้ขาดไม่ได้นะ ดังนั้นเวลาที่หลายๆคนฟังศาสนาเนี่ยบางคนก็ถูกสบประมาทบางทีก็ถูกตำหนินะ ก็ว่ายังไง แหมไอ้ที่ฟังมาเนี่ยฉันก็ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก นะบางคนก็บอกอันเนี้ยฉันเรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเรียนฟัรดูอีนแล้ว พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับการเรียนศาสนา ถ้าเรียนซ้ำเนี่ยเขาเรียกว่ามุรอญะอะห์ผมแนะนำแบบนี้นะมุรอญะอะห์ท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลท่านแนะนำ เวลาเจอคนที่รู้มากกว่าทำยังไงครับก็เรียนกับเขาสิ เจอครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ไปสอนเขา เขารู้เยอะกว่าเราก็ต้องเรียนกับเขาถูกไหมครับ ไปเจอคนรู้เหมือนกันเลยพี่น้องจบทีเดียวกันมาจบนิติศาสตร์อิสลามจบฟิกมาเหมือนกันมุรอญะอะห์เลยครับเพราะไม่แน่ บางเล่มเราอาจจะยังไม่ผ่านหนังสือเขาเรียกไม่ผ่านตามาเราก็ทวนกัน แลกกัน ฉันนี่เก่งเรื่องของฟิกฮัมบาลีนะจำแม่น เขาเก่งฟิกชาฟีอีเอาคุยกันสิ แต่จริงๆแล้วมันก็ใกล้ๆเคียงกันอันนี้บางมัสอะละห์นะครับ แต่ถ้าเกิดรู้เจอคนที่รู้น้อยกว่าอิหม่ามอะห์มัดก็บอกจงสอนเขาในสิ่งที่เขาไม่รู้ ดังนั้นเราก็จะเจอคนสามสภาพเท่านั้นแหละ ถ้าเราเจอคนรู้เยอะกว่าอัลฮัมดุลิลละห์เรียนเขา เจอคนรู้น้อยเราก็สอนเขาเจอรู้คนรู้เท่ากันเราก็ทวนกันคุยกันดังนั้นคุยกันเรื่องความรู้เนี่ยมีความจำเริญพี่น้องแต่ถ้าคุยเรื่องชาวบ้านนินทาชาวบ้านอันนี้บาป ดังนั้น ในหน้าปัดบนวิทยุของเราพี่น้องครับสมัยก่อนอาจจะไม่มีตัวเลือกนะ บางคนต้องรอรอมฎอนที่รอรอมฎอนอย่างเดียวถึงจะฟังศาสนา พอหลังจากรอมฎอนนี่ก็เลื่อนแล้วเรื่องอิดหายไปหมด ทุกวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์24ชั่วโมงฟังกัน นะแต่มีแล้วรักษาด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันนะให้คืนนี้มันอยู่ไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่ยังไม่รู้เนี่ยเราบอกแนะนำขึ้นรถปั๊บปรากฏว่ารถเราเนี่ยเพื่อนจะเปิดฟังเพลงเราก็แนะเลยบอกว่าอ้าวฟังเสียงอิสลามกันไหมล่ะ เดี๋ยวอย่างน้อยเนี่ยแนะก่อนว่าอย่างน้อยไม่ใช่ว่าเรื่องของศาสนาอย่างเดียวยังมีการประกาศข่าวสารนะยานาซาอีกนะครับอันนี้ผมแนะนำกันนะอ่ะมาดูเนื้อหากันต่อนะครับเรื่องของ ฟิกนะว่าในเรื่องของจุดเด่น ในเรื่องของนิติศาสตร์อิสลาม ผมเคยแนะแล้วนะฮะเคยบอกกับพี่น้องแล้วว่ามันจะมีกฎหมายนะที่เป็นที่มนุษย์ร่างขึ้นกับกฎหมายที่อัลลอฮ์ ประทานลงมาก็คือจากอัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบี ในข้อที่6เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีของการ ในเกิดกรณีของการ ขัดแย้งกันซึ่ง คำสั่ง หรือผลประโยชน์คือคำสั่งเนี่ย ตรงนี้พี่น้องเข้าใจก่อนนะบางทีอาจจะเป็นคำสั่งของมนุษย์ หรือบุคคลที่มันไปอาจจะไป ขัดกับคำสั่งที่อยู่ในนิติศาสตร์อิสลาม ทำยังไงดี ตัวอย่างอันนึงพี่น้องครับเขาเขียนเอาไว้ในหนังสือนะฟิกฮุลอิสลามีนะครับหน้าที่35ดร.ศาสตราจารย์ดร.วะฮบะฮ์อัซซุไฮลี นะ ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลา ส่วนหนึ่งของตัวอย่างในการจำกัดสิทธิของปัจเจกชน พี่น้องคำว่าปัจเจกคนก็คือแต่ละบุคคล เมื่อคนส่วนใหญ่ได้รับอันตราย เห็นยัง นะผมยกตัวอย่างครั้งที่แล้วไปแล้วต้นไม้อยู่ในบ้านเรา คนเดียวแต่ถ้ามันไปล้มทับชาวบ้านอีกเพียบเลยพี่น้อง อันนี้ก็ต้องจำกัดสิทธิของเราก็ต้องโค่นต้นไม้นั้นทิ้งแม้ว่าจะเป็นของเราก็ตามเพื่อรักษา ประโยชน์ของคนส่วนรวมหรือเกิดอันตรายใหญ่หลวง ภรรยาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังสามีเมื่อสามีทำร้ายภรรยา พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายโอ้โหเราก็ฟังเลยเนาะ สามีภรรยาต้องตออัดสามี เห็นไหมสมัยนบีเนี่ยนบีไปเจอใช่ไหม ผู้หญิงที่ถูกทรมานอยู่ นะและส่วนใหญ่ที่อยู่ในนรกเนี่ยเป็นผู้หญิงอันนี้แปลมาครบเป๊ะเลยพี่น้องเอาหะดีษมาแปลนะครบเลยแต่ปรากฏว่าไอ้เราล่ะเป็นไง ตบภรรยามั่งเตะภรรยามั่ง นะถ้าพูดง่ายๆก็กระสอบทรายดีๆนั่นแหละ ซ้อมภรรยาสารพัดเลยแล้วบอกภรรยาต้องตออัดต่อสามีเป็นกระสอบทรายให้ฉันนะจ๊ะ ฉันก็ซ้อมทุกวันเลยไอ้อย่างนี้เนี่ยพี่น้องอันเนี้ยไปเหอะ <laughs> ไปเหอะหมายความว่าไง ก็ไปฟ้องกับกอดีแล้วก็ฟ้องฟาซากซะ ไม่ใช่ยอม ทนอะไรนะทนแข้งนะเราไม่ใช่กระสอบทรายเรามนุษย์พี่น้อง นะไอ้อย่างนี้เนี่ยเป็นไงครับคำว่าตออัดตรงนี้ต้องและต้องหยุดแล้วก็ทำไง ไปฟ้องกอดี ไปฟ้องกอดีให้ดำเนินการฟาซักเพราะถ้าอยู่พี่น้องอาจจะเลือดคั่งในสมองใต้ ใช่ไหมถ้าเจอแบบนี้เพราะกรณีแบบนี้เนี่ยพี่น้องมันอาจจะเกิดกับคนที่เสพยาต้องเล่าแบบนั้นนะคือคนจริงๆเอาจริงๆเนี่ย คนเรามีสติสัมปชัญญะผมถามหน่อย กล้าชกแม่ตัวเองไหม กล้าเตะพ่อไหม กล้าเตะภรรยาไหมไม่มีหรอกครับไม่กล้าหรอกครับไอ้ที่โดนแบบนี้เพราะว่าหนึ่งฤทธิ์ยา นะคือไปเสพยาอันที่สองก็คือเกิดจาก อารมณ์ที่มันเปลี่ยนนะอาจจะมีสิ่งเร้าอย่างอื่นนะ แต่ถ้าปกติของวิปัจเจกบุคคล จาก ปุถุชนธรรมดาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กฎเอาไว้ตรงนี้เลยพี่น้องอยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่231ว่าวะลาตุมซิกูฮุนนะ ดิรอรัลลีตะตะดู อัลลอฮ์บอกว่าพวกเจ้าเนี่ย จงอย่ายับยั้งพวกนางโดย มุ่งก่อความเดือดร้อน นะมุ่งก่อความเดือดร้อน ไปบังคับและสุดท้ายไอ้บังคับจนกระทั่งไปลงไม้ลงมือไปตบตีเนี่ย อิสลามห้ามเหมือนจะดีเนาะ โอ้คำสั่งแต่ปรากฏว่าไม่ได้ดังใจประเคนทั้ง แข้งประเคนทั้งหมัดอันนี้ไม่ใช่แล้ว นะ การไม่ต้องปฏิบัติตามเจ้าเมืองพี่น้องครับอันนี้พูดถึงผู้นำแหละ เมื่อเจ้าเมืองใช้ให้ทำความชั่ว หรือปฏิเสธไม่ยอมรับ นะเป็นสาธารณประโยชน์ นะปฏิเสธไม่ยอมรับสาธารณประโยชน์เพื่อการเชื่อฟังนั้น จะต้องเป็นเรื่องที่ดีและถูกต้องเท่านั้น คือการเชื่อฟังต้องอยู่บนพื้นฐาน ของความถูกต้อง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า รายงานโดย นะรายงานนะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดนะครับ ว่าอัสซัมวะตออะตุนบีบอกว่าการเชื่อฟังและการปฏิบัติตาม อัลมารอิลมุสลิมิฟีมาอะฮับบะเอากะริฮะนบีบอกว่าการเชื่อฟังและการปฏิบัติตามนั้นจำเป็นแก่มุสลิม นะ ในสิ่งที่เขาชอบและไม่ชอบ หมายความว่าผู้นำของเราอาจจะสั่งมาแต่เราเนี่ยไม่เห็นไม่ชอบ ไอ้ที่สั่งมาเนี่ยไม่ชอบหรอก มันก็ดูนะไอ้เราไม่ชอบเพราะอะไร แต่ว่าบนความไม่ชอบของเราเนี่ยมันไม่ได้ผิดหลักการนะ เขาอาจจะไม่เราอาจจะเอาประชุมกันแล้ว เรามองว่าแบบนี้มันดีกว่าแต่เขาตัดสินแล้วเขาเอาเรื่องแบบนี้ แต่ถามผิดไหมไม่ผิด ตัวอย่างผมยกตัวอย่างเอาเขาจะสร้างห้องน้ำ ที่มัสยิดไอเราเป็นกรรมการด้วยผมยกตัวอย่างเฉยๆนะมันจะไปตรงกับใครผมไม่รู้นะ <laughs> ผมยกตัวอย่างเฉยๆ ปรากฏว่าไอ้กลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเอาชุดห้องน้ำเนี่ยมันต้องอยู่ข้างหลัง อีกคนนึงก็บอกห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงลานจอดรถเลยเพราะว่าอะไรเพราะคนไปคนมาเนี่ยจะได้เข้าสะดวก อีกคนบอกว่าทำไมล่ะข้างหน้าเอาไปอยู่ไว้ข้างหลังนั่นเลย มันดูแล้วไม่สวย เห็นห้องน้ำมันดูไม่สวยอันนี้เหตุผล ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนามันเรื่องของอะไรความสะดวก ปรากฏว่าเขาตัดสินอีกไม่ตรงกับใจเรา เอาละฉันไม่สนใจแล้วฉันจะเลื่อยเก้าอี้อิหมัมทิ้งซะ ทำไมล่ะเพราะว่ามันสั่งไอ้สิ่งที่ฉันไม่ชอบสมมุติ ถูกไหมเนี่ยไม่ถูกเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เชื่อฟังผู้นำเหมือนเดิม นะ นบีบอกว่า จะเป็นสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบก็ตามมาลัมยุมิรบิมะซียะติน ตราบใดที่เขาไม่ได้สั่งให้เราทำชั่ว พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายตราบใดที่เขาไม่ได้สั่งให้เราทำชั่วถ้าทำชั่วทำสิ่งที่ผิดชัดเจน นะไอ้อย่างนี้เนี่ยทำไม่ได้ ไอ้อย่างนี้ทำไม่ได้เชื่อไม่ได้ เหมือนกับตอนเป็นอิหมัมนั่นแหละ เวลาอิหมัมคนหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย แต่เขาทำนำเราผิดตามได้ไหมตามไม่ได้ แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขานำนั้นมันได้ผิดแต่มันเป็นทัศนะที่ต่างกันบ้างเห็นกันไม่ตรงกันบ้างสมมุติ นะก็ยังตามกันได้อยู่พี่น้อง นะ แต่ถ้าผิดปั๊บตามไม่ได้เลย ฟาอินอามารบิมะซียะตินเอาลาซัมอวลาตออะ ถ้าหากเป็นความชั่วเลวเนี่ยก็ไม่นับว่าเป็นการเชื่อฟังและการปฏิบัติตามแต่อย่างใด <coughs> ส่วนหนึ่งพี่น้องครับ ของตัวอย่าง ที่กำหนดก็คืออนุญาตให้มีการสั่งเสียพี่น้องรู้จักพินัยกรรมเนาะ พินัยกรรมในหลักการศาสนาอิสลาม นะเรียกว่า วะซียะห์ แปลว่าคำสั่งเสียหรือว่าพินัยกรรมพินัยกรรมก็คือคำสั่งที่มีผลต่อทรัพย์ หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว ถ้ามีก่อนเขาเรียกว่าให้พี่น้องแต่ถ้ามีผลหลังจากเสียเขาเรียกว่า พินัยกรรม เช่น คนคนหนึ่งสั่งให้บริจาคทาน สั่งเสียเลยถ้าฉันตายนี่นะ เอาที่ทั้งหมดที่มีอยู่นะลูกเอ้ย วะกัฟให้โรงเรียนให้หมดเลยให้กับมัสยิดให้หมดเลย นี่เขาเรียกว่าสั่ง ปรากฏว่าในหลักการศาสนาเนี่ยให้ทำเพียงแค่1/3เท่านั้นเพื่อ ปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นทายาทรับมรดก เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวเกินไปทำไมอ่ะก็จะเอาบุญอย่างเดียวเลย เราจะตายแล้วก็เลยเอาบุญโดยการให้กับสุเหร่าแต่ลูกหลานล่ะ ไม่มีที่อยู่สุดท้ายก็ไปอยู่ที่วะกัฟนี่ไงที่มาของมัน พี่น้องจะเห็นนะ ที่มาอย่างหนึ่งของนามสกุลที่ดูแลมีที่ดินมากมายเหลือเกินในอดีตปัจจุบันนี้ต้องไปอยู่ที่วะกัฟก็เกิดจากการ เขาเรียกอะไรทำบุญแบบไม่ถูกเรื่องอะนะเกินไป จนกระทั่งเป็นไง <coughs> คนที่เป็นทายาทได้รับความเดือดร้อน อันนี้ก็ไม่ถูก ถามว่าเอามาจากไหนพี่น้องครับ <coughs> เอามาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้สั่งเอาไว้กับท่านซาบินอบีวักกอส รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านซาดบินอบีวักกอส ตอนที่ไปฮัจญุลวะดะ ไปด้วย ปรากฏว่าป่วยหนักมากพี่น้องครับ หนักจนก็คิดว่าท่านซาบินอบีวักกอสเนี่ยจะไปแล้วนบีไปเยี่ยม พอนบีไปเยี่ยมเสร็จ นะซาดบินอบีวักกอสก็บอกว่าอยากจะกลับ คือมาก็มาด้วยกันกับท่านนบีก็อยากจะกลับกับท่านนบีไปมะดีนะห์ด้วยนบีพูดประโยคนึงพี่น้องซึ่งเป็นอะไรนะซึ่งเป็นการเตือนสติ ของบุคคลที่ยึด เขาเรียกยึดที่เป็นหลักเนี่ยยึดที่อยู่เป็นหลักเนี่ย นะว่า ในกรณีของการทำความดีก็แล้วแต่พี่น้องครับ ไม่จำเป็นนะเราต้องบอกว่าต้องไปทำความดีตรงนั้นตรงนี้ทำดี คือท่านสามารถทำความดีได้ทุกที่นั่นแหละ อยู่เมืองไทยก็ทำได้ บางคนรอ เดี๋ยวรอฉันก่อนนะถ้าฉันไป ฮัจญ์เมื่อไหร่ฉันจะเป็นคนดีไม่ต้องไปรอฮัจญ์เนี่ยมันก็คือการทำรุกลอิสลามให้ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ท่านเป็นคนดีตั้งแต่เมืองไทยก็ได้ นะครับ เคยบอกกับท่านซาบินวะกอสว่าท่านขอให้เนียดดีอัลลอฮ์ก็ให้ผลบุญอย่างมากมายเหมือนกันแม้ว่าท่านจะไม่มีโอกาสกลับไปที่เมืองมะดีนะห์ต้องมาเสียชีวิตอยู่ที่ระหว่างทางตรงนี้ สุดท้ายแล้วท่านซาดบินอบีวะกอสก็บอกกับท่านนบีว่าอยากจะบริจาคทรัพย์ที่มีอยู่ ก็คือสั่งเสียนั่นแหละ นะ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่หมดเลย ให้หมดเลยนบีบอกเยอะไป ซาเอ้ยเยอะไป ซาก็บอกเอาครึ่งหนึ่งส่วนซาเอานุสไหม ครึ่งหนึ่งเลยนบีก็ครึ่งหนึ่งนบีก็บอกว่าเยอะไป สุดท้ายซาบอกว่าเอา1/3แล้วกันนบีบอกว่า อัสซุลุสวัสซุลุสกะซีรุนอินนะกะอันตัซรอตะซะรอวะรอซะตะกะอักนิยาอะค็อยรุนมินอัน ตะซะรอฮุมอาละตันยะตะกัฟฟูนันนาสนบีบอกซุลุสซุลุสก็คือ1/3เศษ1/3นั่นก็มากแล้ว พอแล้ว นะในการที่จะทำวะซียะห์เนี่ย และนบีก็บอกว่าความจริงแล้วการที่ท่านปล่อย หรือทิ้งเอาไว้ ซึ่งคนที่เป็นทายาทนะ ให้เขาเป็นคนที่มีฐานะ ก็คือฐานะจากอะไรจากมรดก คือคนที่มีนะแต่คนไม่มีก็ไม่รู้จะเอามรดกจากใครนะ อายอเองก็มีแค่นี้แต่ผมบอกก่อนนะพี่น้องว่า ถ้าอายอไม่ได้มีมรดกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอายอไม่ได้รักเรานะบางคนนี่บอกอายอไม่ทิ้งอะไรให้ฉันเลยไอ้เราเนี่ยพี่น้องต้องพยายามนะ ขนขวายหาแต่ถ้าใครมีมรดกก็ถือว่ามีตัวช่วยนะครับฮัมดุลิลละ ตั้งมีตัวช่วย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราก็คงเราเองก็ไม่ได้เป็นง่อยพิการพี่น้องเราก็ไปหามาหากินเลี้ยงดูครอบครัวไป นะครับก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดมีมรดกเนี่ย ก็ให้ได้1/3ถ้าจะไปบริจาคนะที่เหลือก็ต้องเป็นของทายาทเพราะนบีบอกว่าการที่ท่านทิ้ง ทายาทของท่านให้เป็นคนที่มีฐานะเนี่ยมีต้นทุนชีวิตเนี่ย คอยรุนมินดีกว่าอันตะซะรอฮุมอาละตันยะตะกัฟ ฟะฟูนันนาส ปล่อยให้เขาเป็นคนจนแล้วก็เที่ยวไปแบมือขอทานเนี่ยอันเนี้ย เป็นการทำอันตรายให้แก่หรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ทายาทของท่านเห็นไหมว่าหลักการศาสนาเนี่ยบริจาคดีไหมดีทำไมจะไม่ดีล่ะวะกัฟดีเท่านั้นเลย วะซียะห์ให้กับศาสนาไม่ดีหรอ แต่อีกอันนึงมันอันตรายกว่าคืออะไรครับ คือการปล่อยให้ทายาทของท่านนะมาเป็นแบมือขอทานเป็นภาระให้แก่สังคมอันเนี้ยอันตรายมากกว่านะ แม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้บริจาคหมดตัวแต่ถามว่าคนอื่นเขาก็บริจาคเอา1/3เนี่ยนบีเขาบอกเยอะแล้วพอแล้ว นี่คือตัวอย่างพี่น้องครับ ที่เป็นการ รักษา ผลประโยชน์โดยที่ไม่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นไงได้รับความเดือดร้อนจากหลักการศาสนาเห็นไหม อีกอันหนึ่งพี่น้องครับนิติศาสตร์อิสลามนั้นเหมาะสมที่จะอยู่ และปฏิบัติได้เสมอ ผมพูดถึงตอนนี้ที่ผมได้มาให้ความรู้กับพี่น้องเนี่ย นะเป็นสถานการณ์ที่เกิดเรื่องของโรคระบาดแต่ในอนาคต เอาว่าไปพี่น้องพอมันเกิดแล้วมันก็หายไปแต่ถามว่าใครจะมั่นใจว่าอนาคตจะไม่เกิดขึ้นอีกอาจจะเกิดขึ้นมาอีก หลายๆโรคนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วบนโลกนี้แล้วก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็มี กาฬโรคอหิวาอะไรเนี่ยท่านเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันก็มีโรคใหม่ๆเข้ามา แต่ถามว่าพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายตั้งแต่ต้นกำเนิดของโรคเอาเขาเชื่อว่าเรื่องของเกิดมาจากการไปกินในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่อิสลามสอนไม่สอน ล้างมือ รักษาความสะอาด นี่ก็สอนไว้ทั้งหมดเลย แม้กระทั่งการไปละหมาด เนี่ยดีไหมพี่น้องดีที่มัสยิดดีแต่ถ้าเกิด เราเป็นโรคระบาด และไปละหมาดแล้วทำให้คนอื่นติดโรคเนี่ยศาสนาบอกฮารอมที่จะไปสู่เราให้ละหมาดที่บ้าน เหมือนกับหญิงคนหนึ่งที่มาตะวาฟในขณะที่เป็นโรคเรื้อนซึ่งโรคเรื้อนมาติดต่อได้ท่านอุมัรบอกว่าท่านจงอยู่ที่บ้านทำอิบาดะห์ไปอย่าออกมาที่ลานตะวาฟเพราะมาตะวาฟคนอื่นเขาอาจจะติดโรคได้ นี่คือการรักษาประโยชน์ส่วนรวม นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ณปัจจุบันนี้เห็นไหมว่าเอามาใช้ได้ตลอดนะครับและจะเห็นว่าพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ถ้านับถึงปัจจุบันนี้ก็ 1,000 ปีแล้วนะครับ นับถึงยุคทั้งท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย 1,400 กว่าปี อิสลามไม่เคยเจอคำว่าล้าหลังเลยพี่น้อง อิสลามยังใช้ได้ณปัจจุบันนี้ พี่น้องลองดูนะ ถ้ากฎหมายอันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากพระผู้เป็นเจ้าพี่น้อง ตกไปหมดแล้วแหละ ใช่ไหมเกิดปัญหาหมดแหละ กฎของมนุษย์ที่ตั้งกันทุกวันนี้พี่น้องเอ้ยลองดูซิว่ามันจะเหลือไหมล่ะสมัยก่อนเนี่ยไม่เหลือแล้วเปลี่ยนกันตลอด แต่ทำไมกฎหมายอิสลามยังใช้ได้ล่ะ คำว่าใช้ได้พี่น้องไม่ได้หมายความว่า คนไม่เอามาใช้คนไม่เอามาใช้ในอีกเรื่องหนึ่งคือเอามาใช้มันใช้ได้ แต่คนไม่เอามาใช้ในอีกเรื่องหนึ่งนะบางคนบอกแหมอาจารย์ฉันนี่ไม่มีอันบางอย่างก็ไม่ใช้อันนั้นคนไม่เอามาใช้เอง แต่ถามเอามาใช้จะใช้ได้ไหมใช้ได้เลย ผมยกตัวอย่างนะครับอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆนะ เรื่องของการ ถือศีลอดการละหมาดนี่แหละ พี่น้องเห็นไหม จะงานอะไรก็แล้วแต่ทำได้และสะดวกด้วย บางคนบอกว่าอาจารย์ทุกวันนี้เนี่ยมันน่าจะเวลาคนเรามันเหลือน้อยแต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยละหมาดก็เราก็ยังทำกันได้เพราะว่าละหมาดนั้นอยู่ในช่วงแต่ละวันในช่วงเวลาที่เราได้พักพอดีทั้งนั้นแหละ นะครับนะหรือถือศีลอดณปัจจุบันเองเราก็สามารถที่จะทำได้ นะ แล้วก็จะอยู่อาชีพไหนก็ทำได้มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรนะก็เล่าให้พี่น้องฟังว่า ในเรื่องของนิติศาสตร์อิสลามทุกวันนี้นะครับก็ยังเอามาปฏิบัติได้ แล้วก็ยังทันสมัยอยู่แล้วมันก็จะมีกฎต่างๆที่สามารถเป็นทางออก หรือข้อผ่อนผันให้กับคนที่เป็นมุสลิมนะครับอ่ะจากลาเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.